สวัสดีครับ ผมเล็กซี่หัดรีวิว คลิปนี้จะมารีวิว นี่เลยครับผม กล่องสุ่มครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่ามีสุ่มไหนบ้างนะครับ ที่ผมได้มา อันนี้นะครับก็เป็น2กล่องของ Hirono นะครับ อันนี้ก็สั่งมาจาก Popmart Official สั่งมานานแล้วครับผมจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆน้องๆดูว่าได้ตัวไหนบ้างนะครับ2กล่องนี้ ได้มาจาก เมกะพลาซ่าไปเดินมานะครับ แล้วก็ ไปสุ่มมาหยิบมานะครับ เป็นของลาบูบูนะครับ อันนี้2กล่องมีทั้งหมด4กล่อง เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ เราแกะอันไหนดี แกะของลาบูบูก่อนเลยนะครับ นี่ ลาบูบูของเซตนี้จะเป็น The Monster Space นะครับผม นี่นะครับ ตัวที่อยากได้นะคะจะเป็นตัว ที่ผมอยากได้จะเป็นตัวนี้เลย ตัวสีแดง ละชื่อลาบูบูกัปตันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้กล่องแรก ตื่นเต้น เก็บไว้นานครับ จะมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆน้องๆดูนะครับผมว่า ได้ตัวไหนบ้าง และช่วงนี้ฮิตมากเลยของกล่องสุ่ม มาดูกันนะครับ จะไม่ดูการ์ดนะครับ แกะเลย แกะเลย เฮ้ย อันนี้ ตักกันชื้น <laughs> โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น ได้ตัวไหน นี่นะครับ ไม่ได้ดูนะครับผม มาลุ้นกันนะครับ กล่องแรก ตื่นเต้น โอ้ยตัวไหนเนี่ย แบบโอ้ยได้ตัวนี้ ลุงหนวด เหมือนพี่หรือเปล่าลุงหนวด เหมือนพี่หรือเปล่าลุงหนวด อันนี้จะเป็นลาบูบู อะไรเนี่ย Professor นะครับ จะเป็นตัวนี้เลย Professor นี่นะครับ เดี๋ยวเบิกแท่นหมุนก่อนนะครับ อุ้ย นี่นะครับผม เดี๋ยวหมุนให้ดูนะครับ นี่ ยืนได้หรือเปล่า ยืนได้ด้วย ผมของน้องก็จะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็จะมีหนวด เป็นชุดของเหมือนกับ Professor นะครับ แล้วก็จะมีถือเหมือนแบบ Violet นะครับ นี่ น่ารักมาก เก็บไม่นานครับมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆน้องๆดู อันนี้หมุนก่อนนะครับ หมุนให้ดูก่อน เป็นไงบ้างน่ารักไหม เดี๋ยวเรา วางน้องไปก่อนดีกว่า เรามาลุ้น กล่องที่2เลย อันนี้เป็นของ Labubu เหมือนกันนะครับผมเป็น Labubu The Monster Toy นะครับนี่ ตัวนี้นะครับ 4กล่องนี้ก็ได้มานานแล้วนะครับ นี่ตัวที่อยากได้ตัวนี้เลยดอลลี่ น่ารักมากเหมือนกับว่าน้องเป็นเหมือนว่าน้องผู้หญิงอ่ะเหมือนใส่วิกอะใส่ชุดผู้หญิงอ่ะน่ารักมากเลยอะลาบูบูอ่ะแต่งเป็นผู้หญิง แกะเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้ยลุ้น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  เหมือนเดิมเราจะไม่ดูการ์ดนะครับโอ๊ยเมื่อกี้พี่ลืมให้ดูการ์ดเดี๋ยวดูการ์ดก่อน ลืม นี่นะครับ นี่ ของตัว Professor นะครับ แล้วก็กล่องที่2ไม่ดูนะครับ ที่2จะไม่ดู นี่เลยนะครับ แกะเลย แกะเลย เต้น เว็บ อุ้ยได้ตัวน้องชื่อว่า Big Troy นะครับผมอุ้ยน่ารักเหมือนกันนะครับตัวนี้ เหมือนแบร์บิกเลยนะครับ ตัวเนี้ย มือก็ขยับได้นะครับขาขยับได้ นี่ วิน้อง ก็นั่งได้ด้วยนะ นี่เดี๋ยวผมหยิบ เดี๋ยวพี่หยิบแท่นพาร์ทให้ดูนะแท่นหมุนให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะยืนได้หรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูก่อนนะ เวลาหมุน โอ้ย อ่ะโอเคอยู่นะตัวนี้ โอ้ยตัวนี้น่ารักอยู่นะครับ นี่การ์ดของน้องจะเป็นอันนี้ นี่นะครับ Big Troy นี่ วางไว้ก่อน วางได้ไหม มา กล่องที่3กล่องไหนดีอันนี้จะเป็นของ Hirono นะครับ อันนี้สั่งมาจาก Popmart Official เอากล่องนี้ก่อนละกันนะครับ กล่องเล็ก ตัวที่อยากได้ เนี่ยครับที่น้องที่หมีอยู่ขี่คอเนี่ยครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ น่ารักอะตัวเนี้ย อยากได้ตัวนี้ มาแกะกัน มาแกะได้ไหนเนี่ย อ๋อแล้วนี่เขาเปิดเลยนี่ อ๋อ เปิดอย่างนี้นะครับ มาลุ้นกัน ได้ตัวไหน ฮึบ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  ฮึบฮึบ หูซองเขาก็เหมือนกระดาษนะครับ ซอง สวยนะ ซองเขาอะซองใส่เขาอะ แต่ Hirono เขาก็ดังมากเลยเนาะ มาลุ้นกันครับ เต้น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  ว้าวว้าย อุ้ย ตัวนี้น้องน่ารักนะคะ เป็นน้องถือลูกโป่งนะครับผม แล้วก็ใส่หน้ากากด้วย ตาจะออกสีแดงเลือดหมูนะครับ ใส่เป็นชุดเหมือนชุดเอี๊ยม อุ้ยตัวนี้ก็น่ารักนะครับ อุ้ยงานดีอยู่นะครับของ Hirono อ่ะ ผมก็เพิ่งเอามาแกะนะครับเนี่ย อุ้ยน่ารักมาก ตัวเนี้ย งานดีเลยครับ ก็จะเป็นเหมือนชุดเอียแล้วก็เหมือนใส่หน้ากากนะครับ แล้วก็มีถือลูกโป่ง อันนี้น่าจะเป็นถุงเท้านะครับ เป็นเหมือนถุงเท้ายืดออกมานะครับ ด้านขวา มือล้วงกระเป๋า น่ารักมาก ชุดนี้ของ Hirono เป็นไงบ้างครับ มา วางไว้ก่อน วางได้ไหม มา กล่องสุดท้าย อันนี้น่าจะเป็นคอ4นะครับผมของ Hirono เป็นคอใหม่ล่าสุดเลย อันนี้ก็สั่งมาจาก Popmart Official เช่นกัน มาแกะเลย แกะเลย แกะเลย ลุ้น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 มากเลยอ่ะ อุ้ยลืมบอกว่า <laughs> อยากได้ตัวไหน <laughs> อยากได้น้องกล่องเนี่ยครับ ที่มีกล่องทั้งตัวเลยอ่ะ อยู่กล่องทั้งตัวเลยอ่ะ อยากได้ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูกัน ที่บอกไปนี่ <laughs> ไม่เหมือนบอกว่าอยากได้ secret เลยเนาะ secret ก็อยากได้แต่ จะสุ่มมาอย่างละกล่องนะครับ แต่ก็ไม่แน่เนาะ อุ้ยอุ้ย มันไม่เห็นการ์ดโอ้ลืมอันเมื่อกี้อยากลืมให้ดูการ์ด อันนี้ การ์ดของน้องลูกโป่ง การ์ดสวยนะครับ ขาวดำ มาอุ้ยซองนี้สวยนะครับผมเหมือนซองไอเนี้ยที่เขา ตัดเนี่ยครับ ซองสวย มา ลุ้นกัน อุ้ย ตัวไหนเนี่ยอุ้ย อุ้ย ตัวไหนเอ่ยแตนแตนอุ้ยได้น้องคนนี้น่ารักมากเลย น้องข้างหลังเหมือนแบบเป็นไอเนี้ยครับที่เขาเป็น เขาไอเนี้ยครับเชือกว่าวอะครับเล่นเนี่ยครับ เป็นอย่างเงี้ยครับ น่ารักเหมือนกันนะครับรุ่นนี้คอนี้ ยืนได้หรือเปล่า โอ้ยืนได้ ไม่มีอุปกรณ์วะ <laughs> โอ้ย งั้นเดี๋ยวพี่ถือให้แล้วกันเดี๋ยวผมถือให้ดูแล้วกันนะครับ นี่ ข้างหลังก็จะเป็นเหมือนว่าวอะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนเชือก แล้วก็ผูกกับขาไว้เดิน ตรงข้างบนผมนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบขนนกนะครับ ดูตรงตาน้องสิครับตาน้องสวยเนาะ เหมือนมองข้างบนนะครับ นี่ สวยไหม สวยเนาะ นี่นะครับทั้งหมด4กล่อง วางได้ไหม น้องคนนี้ยืนยากหน่อย อันนี้วางไว้ก่อนนะครับ มา นี่ 4สุ่มอ่ะนอนแล้วกันยืนยาก <laughs> 4สุ่มที่ผม สุ่มมานะครับทั้งหมดเท่านี้เลยที่ชอบที่สุด น้องลูกโป่ง น่ารักมากเลยอ่ะน้องลูกโป่งอ่ะ เขาไอ้นี่ดีอะครับมันมีเขาเรียกว่าไง texture ดีอ่ะเพราะมันมีทั้งแบบน้อง เอามือล้วงกระเป๋า แล้วก็มีลูกโป่งแล้วก็มีหน้ากากเนี่ยครับใส่หน้ากากก็มีจมูกด้วยครับเหมือนแบบเป็นกึ่งกึ่งตัวตลกด้วยนะครับแล้วก็ชุดก็น่ารักด้วย อันนี้ สี่สุ่มนี้ได้ ชอบน้องตัวตลกมากที่สุด แน่ แต่น้องคนนี้แอบยืนยาก นิดนึง นะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ